สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กันอีกครั้ง วันนี้ขอทำนายดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีเมถุน การทำนายเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีเมถุนเท่านั้นนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่าน ราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม เดือนพฤษภาคมของชาวราศีเมถุนนี้นะคะ อาจจะมีทั้งเรื่องที่ดีและก็ไม่ค่อยดีเข้ามาให้คุณต้องเผชิญ เพราะต้องยอมรับก่อนนะคะว่าชาวราศีเมถุนจะมีดาวหลายๆดวงไปชุมนุมไปรวมตัวกันอยู่ในภพวินาศของดวงชะตา ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธไปโคจรอยู่ในภพวินาศในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไป พอถึงวันที่ หก พฤษภาคม ดาวศุกร์ก็จะย้ายตามดาวพุธเข้าไปอยู่ในภพวินาศเหมือนกัน ทีนี้พอดาวประจำตัวของเราโคจรมาอยู่เบื้องหลังราศีเกิด เป็นภพที่ สิบสอง ของดวงชะตา ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมถุนอาจจะต้องเอาตัวเองไปอยู่เบื้องหลังไม่ออกหน้า เป็นช่วงเวลาที่ต้องเก็บตัวสันโดษ ดาวประจำตัวอยู่ในภพวินาศก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องค้นหาตัวเอง ตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะเริ่มต้นตั้งหลักยังไงต่อ เมื่อดาวหลายๆดวงโคจรมาอยู่ในวินาศก็เหมือนกับเราไปอยู่ในเงามืด ดังนั้นในเดือนพฤษภาคมก็อาจเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมถุนจะรู้สึกคลุมเครือ พอสมควรนะคะเกี่ยวกับชีวิต แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะว่าจะไม่ดีแต่ว่าในเรื่องที่ดีๆของเดือนนี้ก็มีเช่นกัน เพราะคนราศีเมถุน คุณยังมีดาวพฤหัสคอยคุ้มครอง ดวงชะตาคุณอยู่ในภพสุภะ ดังนั้นถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ก็เรียกว่ายังอยู่ในที่จุดที่ไปต่อได้ ถ้าตัวคุณได้ย้ายงานเปลี่ยนงานในช่วงนี้ อาจจะได้งานที่เหมือนกับไกลจากที่เดิมมากขึ้น ผู้ใหญ่เจ้านายก็จะเริ่มที่จะให้ความสำคัญมองเห็นคุณค่าของตัวคุณ แต่ยังไงช่วงนี้อย่าพยายามไปมีเรื่องของคดีความการขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ รอดาวพุธย้ายออกจากวินาศก่อน พอดาวประจำตัวย้ายออก ดวงชะตาก็จะกลับมาเข้มแข็ง งานเดินเงินก็มาอีกรอบแต่โดยรวมนะคะบอกได้เลยว่าเดือนพฤษภาคมไม่ได้แย่มากนะคะ แต่จิตใจเราเองที่ตกต่างหากก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันน่าจะดีขึ้นกว่านี้ได้ และในช่วงปลายเดือนก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาเจรจาต่อรอง ที่อาจจะเกิดความล่าช้าผิดพลาดได้ เพราะว่าดาวพุธก็จะเริ่มโคจรถอยหลังช่วงปลายปลายเดือนพฤษภาคม ด้านการเงินนะคะ แม้ว่าดาวหลายๆดวงโคจรอยู่ในวินาศแต่ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณ เขาก็จะเข้ามาโคจรทับลัคนาราศีเกิด เรียกว่าโชคลาภมาสู่ตัว โชคลาภมาถึงตัว ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนปุตตะที่หมายถึงรายได้เสริมรายได้ใหม่ๆ ก็โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีพฤษภ ก็ทำให้ในเรื่องของการเงินการทองของคุณเมถุนนะคะ เดือนนี้คุณจะยังพอหาได้นะคะ คุณยังมีช่องทางในการที่จะหาเงินเข้ามา ดาวศุกร์เป็นเกษตรนะคะ ถึงแม้จะโคจรในวินาศ ก็อาจจะหมายถึงการได้เงินแบบลับๆ ได้เงินแบบไม่เปิดเผย การได้เงินจากทางไกล ได้เงินจากออนไลน์ก็ได้นะคะ เช่นกัน ส่วนดาวอังคารที่โคจรมาทับลัคนาอยู่ ก็เป็นทั้งลาภะแล้วก็อริเดิม ก็เป็นไปได้นะคะว่าชาวราศีเมถุนคุณอาจจะมีโชคดีจากศัตรู จากการต่อสู้การแข่งขันอะไรก็แล้วแต่คุณก็จะชนะ แต่บางคนอาจจะทวงเงินจากลูกหนี้ที่เหนียวหนี้ได้ หรือใครที่มาทำร้ายทำไม่ดีกับคุณ ก็คุณก็สามารถที่จะได้ผลประโยชน์จากตรงนั้น โดยภาพรวมต้องบอกเลยนะคะว่ายังมีข่าวดีทางการเงินเข้ามา มีโชคเข้ามามีเงินก้อนเข้ามือ เพียงแต่อาจจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ เงินจะเข้ามาแบบเร็วนะคะ แล้วก็ออกไปแบบรวดเร็วด้วย อาจมีเรื่องเงินหมุนอยู่บ้างแต่ไม่ขัดสน เพราะยังไงเดือนนี้ดาวศุกร์เป็นเกษตร ส่วนจังหวะของการเสี่ยงโชคนะคะ ก็ยังมีเข้ามาให้ได้ลุ้นได้สนุก อาจจะไม่ใช่รางวัลใหญ่ แต่ว่าใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็เน้นซื้อสลากบริเวณที่ใกล้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใกล้วัดก็ได้ ดาวลาภะทับตัวมาพร้อมกับความเป็นอริบางทีที่โชคเข้ามาก็อาจจะมาพร้อมกับปัญหา มีเงินเข้ามาพร้อมกับภาระค่าใช้จ่ายนะคะ หรือโชคก็อาจจะมาพร้อมกับหนี้สิน แต่โดยรวมการเงินของชาวราศีเมถุน เรียกว่ายังพอไปต่อได้ ยังไงรอเดือนหน้านะคะ เดือนมิถุนายนดาวศุกร์จะโคจรมาทับลัคนา โคจรมาเจอกับคู่มิตรใหญ่ คือดาวอังคาร ตอนนั้นก็เรียกได้ว่าดวงการเงินจะดีมากๆเลยนะคะ ด้านความรักในคู่ที่ความรักอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวมีปัญหากันอยู่ เดือนนี้คุณจะยังหาทางออกในประเด็นความสัมพันธ์นั้นไม่ได้ อาจจะต้องอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่อึดอัดไปอีกสักพักเลยนะคะ ส่วนคนโสดก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกท้อแท้เบื่อหน่ายเหนื่อย อารมณ์ไม่ดีแบบไม่รู้ตัวสาเหตุ อยากที่จะเก็บตัวมากกว่า สิ่งที่ต้องระวังในเดือนนี้ก็คือให้ระวังอุบัติเหตุหรือเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นแบบกระทันหัน และให้รักษา เอ่อ สุขภาพทางด้านจิตใจด้วยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ